ลองกล้องรอบนี้นะครับ กลับมาพบกับ iPhone Air อีกครั้งหนึ่งนะครับ แน่นอนว่าปกตินั้นเราจะมีรีวิวของ iPhone Air ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้จะพิเศษก็คือจะมีรายละเอียดของกล้องขึ้นมานะครับ และเราจะมาพูดถึงว่า เอ้ย เมื่อเราจะคบแค่รุ่นนี้กับรุ่น Pro อะไรดีกว่ากัน พร้อมแล้วรับชมได้เลย
ทีนี้เราจะมาพูดถึงกล้องกันว่าพอกล้องมันเหลือตัวเดียวนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ 1 มันจะซูมได้สุดๆภาพนิ่ง 10 เท่า วิดีโอนะครับ เราซูมได้สุดๆที่ 6 เท่า แต่ฟีเจอร์ยังคงมีครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dual Capture นะครับ แล้วก็มี Action นะครับ แล้วก็รวมถึงโหมดต่างๆที่จะกดจากด้านล่างตรงนี้มีมาให้นะครับ ส่วน Photo ล่ะ Photo ก็ จะมีมาให้ครบเหมือนกันนะครับ ปรับสไตล์ ปรับแฟลชปรับ timer นะครับกำหนดอัตราส่วน โหมดนะครับ มี Portrait นะครับ มีพาโนรามา ครบไหม ไม่ครบนะครับแต่จริงๆ3โหมดนี้ก็เพียงพอแล้ว ทีนี้มาดูวิดีโอนะครับ วิดีโอนั้นก็จะมีโหมดวิดีโอนะครับ มี slow-mo ไปเลย แล้วก็ time lapse ไปเลย สิ่งที่หายไปนะครับคือ ตัว ที่เป็น cinematic นะครับ หายไปนั่นเองครับ อันนี้ถือว่าน่าเสียดายไหมก็ถือว่าก็น่าเสียดายอยู่ แต่ว่าถามจริงเหอะครับว่าโหมดแต่ละอันที่ขอว่ามีเนี่ยใช้กันหรือเปล่า อันนี้ก็ไปพิจารณากันเอง รวมถึง Hi-Res ตัวนี้ก็หายไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็น่าเสียดายอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ การถ่ายภาพแบบ ที่เป็นเชิงมิติ หรือว่าเป็นแบบที่เรียกว่า Spatial ก็หายไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ถามว่าน่าเสียดายไหมก็ยังน่าเสียดาย แต่ ใช้กันหรือเปล่า อันนี้ก็ไปตอบเอาเองนะ ถามว่าโหมดก็เพียงพอไหมก็เพียงพออยู่นะครับ ตัดออกไปก็ประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ตัดสิ่งที่สำคัญออกไป และยังรองรับนะครับ การถ่ายวิดีโอ 4K 60 frame rate อยู่นะครับ Slow motion ก็ยังสามารถถ่ายได้นะครับ HD นะครับ 240 ก็ยังถ่ายได้นะครับ แล้วก็ Time Lapse นะครับ ก็ยังคงมีมาให้เหมือนเดิม ก็โหมดก็โอเคนะ ก็ไม่ได้คิวรีคิดเลยสิ่งไหน
ทีนี้หลายคนก็คงสงสัยว่า iPhone Air นั้นน่ะมีอะไรที่หายไปจาก iPhone ปกติบ้างนะครับอ่ะเราจะมาเริ่มต้นจากในส่วนของกล้องนะครับ ก็กล้องเนี่ยก็จะมีโหมดนะครับดังนี้ อันนี้เป็นโหมด photo ปกตินะครับ นี่จะมีเป็น Portrait นะครับ Portrait ทำได้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะเล่นลูกเล่นต่างๆ ได้เหมือนกันนะครับ ตัวของ ตัว Dual Capture ยังคงมีมาให้ เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนวิดีโอ Panorama นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือโหมดของภาพนิ่งเฉยๆของวิดีโอกันนะครับ อันนี้ก็ขออภัยนิดนึงว่ามันกระตุกหน่อยนะครับ วิดีโอนะครับ ตอนนี้จะเป็นกล้องหลังนะครับ ก็จะเห็นว่า1กับ2เลยนะครับ แล้วก็โหมด slow mo โหมดที่เป็นตัว time lapse มีมาให้ ตัว ที่เป็น cinematic หายไปนะครับ เช่นเดียวกับกล้องหน้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย กล้องหน้านะครับ ก็จะมีโหมด time lapse นะครับ โหมดของ ตัว slow-mo นะครับยังคงมีมาให้ และโหมดวิดีโอปกตินะครับ และนะครับยังสามารถทำ Dual Capture ได้ สิ่งที่หายไปก็คือโหมดที่เป็นละลายหลากของวิดีโอนั่นเองครับ ก็ต้องยอมรับว่ามันหายไปประมาณหนึ่งดังนั้นเนี่ยถามว่ารับได้ไหม ก็ลองไปดูกันแล้วกันครับว่าคุณคิดว่ายังไงกับ iPhone Air ก่อนที่จะซื้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างกันว่ามันจะเป็นอย่างไร เมื่อกี้คุณได้ดูในสภาพของ indoor ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดู outdoor กันนะครับ จากระยะ1นะครับ ไปสู่ระยะ2ครับ และมันสามารถที่จะล่าสุดได้ถึงระยะ6นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ
Oh baby เราจะรู้ไม่ดีเราจะมีไม่เจอ
<laughs>
อันนี้นะครับให้ดูว่าสภาพที่เราถ่ายนะครับ เป็นสภาพแสงปกตินะครับมาดูกันว่าภาพมาจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแสงที่น้อยกว่านี้ก็อาจจะต้องมารอดูกันในช่วงต่อไปครับ แต่น่าเสียดายฟีเจอร์ละลายหลังของตัวนี้มันไม่มีนั่นเองครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ในกล้องหน้าของ iPhone Air ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจาก iPhone ปกตินะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของการถ่ายที่จะสามารถจะปรับองศาได้นั่นเองครับ อันนี้เป็นการปรับแบบแนวนอนนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ในส่วนของฟีเจอร์ Action นะครับ ก็สามารถที่จะใช้กล้องคู่ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราลองให้คุณดูนะครับว่าใน iPhone Air นั้นนะก็เรียกว่าการเก็บรายละเอียดของกล้องนั้นนะก็ยังคงเรียกว่าน่าประทับใจอยู่ครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ Dual Capture นะครับ Dual Capture นั้นนะก็จะเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนคือการซูม เนี่ยเดี๋ยวให้ซูมนะครับเนี่ยซูมไปที่ป้ายร้านนะครับแบบนี้พบว่ามันสามารถซูมได้6เท่านะครับ ถ้าเป็นรุ่นโปรที่เคยรีวิวก่อนหน้านี้ มันจะซูมได้เยอะกว่านี้แน่นอนครับ เพราะมันมีข้อจำกัดที่1เลนส์เท่านั้น
ดังนั้นเรามาสรุปกันนะครับ หลังจากที่เราได้ดูกล้องเรียบร้อยนะครับ พบว่าถ้าเป็น iPhone Air นั้นน่ะมันจะซูมได้อาจจะไม่ได้เยอะมากนัก แต่รายละเอียดต่างๆ ที่เก็บออกมาถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ พอเป็นรุ่นโปรนั้นน่ะมันก็จะได้เรื่องของการซูมเข้ามาที่เยอะขึ้นนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับไลฟ์สไตล์ก็จะเป็นกำหนดเองว่าคุณจะเหมาะกับอะไรมากกว่ากันระหว่าง Pro กับ Air ถ้าคุณต้องการ Air คือต้องการความเบาบางและวัสดุดีดูพรีเมียม แต่ถ้าต้องการ Pro นั่นก็คือคุณต้องการความเป็นมือถือที่เน้นทำงานได้ดีทุกอย่างนั่นเองครับ